สวัสดีครับวันนี้ PP System ได้เข้ามาร่วมงาน Meat and Poultry 2023 นะครับ ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับการสัมมนาเทคโนโลยีการแปรรูปอาหารนะครับ ก็เราได้นำสินค้ามาเข้าร่วม ในงานเนี่ยก็จะมีในส่วนของโซลูชันวัดอุณหภูมิ หลักๆก็จะมีตัวในส่วนของตัวเครื่องวัด อุณหภูมินะฮะที่เป็นเครื่องวัดของ PhoenixTM จากประเทศอังกฤษนะฮะก็จะมีเครื่องวัด 6 Channel 10 Channel แล้วก็ตัว 20 Channel นะฮะก็จะเป็นรุ่นท็อปสุดที่เราจำหน่าย ตัวเครื่องนี้จะเข้าไปในลายผลิตพร้อมกับสินค้าได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องไปหยุดลายผลิตนะฮะแล้วก็มีการ validate CCP ตัว critical point เพื่อใช้ในการ confirm ว่าอาหารเราผลิตได้ปลอดภัยนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องมือตัวนี้เนี่ยเราจะมีเทคโนโลยีที่ เป็นเทคโนโลยีใหม่นะฮะก็จะเป็นตัว ที่เรียกว่า two ways communication นะฮะก็จะเป็นตัวส่งวิทยุ ที่เราจะสามารถเห็นข้อมูลในเตาได้เลย ในขณะที่เครื่อง load in เข้าไปในไลน์นะฮะโดยไม่ต้องรอ เครื่องออกมานะฮะก็เหมาะกับโรงงานที่มีเตาจำนวนมากนะฮะก็ ตัวนี้จะใช้คลื่น 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะฮะแล้วก็ยิงเข้ามาที่เครื่องตัวนี้เลยนะฮะทำให้เราเห็นกราฟและ สามารถ validate on machine ได้เลยนะครับ ในส่วนของตัว solution อื่นนะฮะที่เรามีการนำเข้ามาแสดงนะฮะก็จะมี solution ที่เกี่ยวกับตัว gas heating นะฮะก็จะเป็นสินค้า แบรนด์ PYROprecision นะฮะก็เป็นแบรนด์สินค้าของทางบริษัทเอง ก็จะเป็นหัวเตาที่เรียกว่าหัวเตา Metal Fiber นะฮะก็จะเป็นตัว วัสดุที่เราทำเฉพาะเลยสำหรับงาน grill ที่จะมีความทนทานสูง ตัวอย่างตัวนี้จะเป็นเตาย่างนะฮะเดี๋ยวลองซูมเข้าไปข้างใต้นี้ดูจะเป็นวัสดุที่ใช้งาน Metal Fiber นะฮะก็จะมีความทนทานมากกว่าตัวเซรามิกทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ โอเค ทีนี้ตัว grill เนี่ยจริงๆ รุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นที่เราทำเพื่อสำหรับงานเป็นลักษณะของ commercial use นะฮะก็จะเป็นงานย่างสเต็กนะฮะซึ่งจะเห็นว่าตัวเนี้ย เราก็จะมีตัว ถาดนะฮะสำหรับย่าง สเต็กออกมานะฮะ ตัว ลักษณะ infrared grill เนี่ยจะให้ผิวนอกที่สุกนะฮะข้างในอาจจะยังไม่ได้สุกดีก็จะเหมาะกับงานที่เป็นลักษณะของสเต็กนะฮะหรืองานพวกที่เป็นการย่างที่งานชิ้นบางๆในส่วนถัดมาเนี่ยก็จะเป็น ตัว solution สำหรับ process heat นะฮะซึ่งตัวนี้เราจะมีการนำตัวหัวเตา Metal Fiber นะฮะที่เห็นจะมี 2 หัว เป็น Top Grill นะฮะมาร่วมกับตัว Control Solution ที่เป็นของ HEATwave ตัวนี้นะฮะซูมเข้าไป นะตัวนี้ก็จะเป็นระบบ PLC นะที่เราออกแบบนะฮะแล้วก็ สามารถควบคุมเรื่องของตัวสายพานแล้วก็ grill ได้นะฮะซึ่งตัวนี้จะมีการใช้งานร่วมกับระบบ Spark แล้วก็ระบบ Control แบบ Linear Gas Valve ก็จะควบคุมโดยวาล์วตัวสี เหลืองตัวนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคซูมออก อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะฮะที่เอาเข้ามาแสดงในงานวันนี้นะครับก็ ขอบคุณที่ให้ความสนใจนะครับขอบคุณครับนะครับ